สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาแกะตะกรุดกันอีกแล้วนะครับผมก็ เป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับผมลงคลิปไป2คลิปนะครับผม การตอบรับดีมากๆเลยนะสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับผมก็จะมาแกะกันนะครับมาคลี่กันนะครับผมว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับดอกนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะ ผมซื้อมานะครับเจ้าของเขาบอกว่าเป็นของวัดชัยนานะครับหลวงพ่อตัดนะครับผม นี่นะครับ ซื้อมาไม่แพงนะครับหลักร้อยนะครับผม ก็ อยากจะพิสูจน์เหมือนกันนะครับผมว่า ข้างในเนี่ย จานอะไรแล้วก็ใช่ของ หลวงพ่อตัดหรือเปล่านะครับผมหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม เห็นไหมครับเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะหัวท้ายเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช่ของท่านหรือเปล่านะฮะแต่เจ้าของเดิมนะที่ผม เช่าต่อเขามานะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อตัดนะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาคลี่กันเลยดีกว่านะครับ พิสูจน์ความจริงนะครับผมว่า ด้านในเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับก็จะ แข็งนะฮะ ก็ไม่ค่อยแข็งมากนะครับ เห็นไหมครับ ก็ อ่อนๆนะฮะอ่อนๆแข็งๆนะครับสลับกันไปนะ นี่นะครับ คลี่แล้วนะครับ นี่นะ มีรอยจานนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับรอยจานสวยเลยนะครับอย่างนี้ นี่นะครับ รอยจานแบบนี้นะฮะ โอ้ย นะครับ มีเส้นมีตารางนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ยันแบบนี้คุ้นๆนะครับผม นี่นะครับ ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ด้านในก็จะบีเข้าไปแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่นะ <coughs> เป็นแบบนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าหลวงพ่อตัดท่านจารแบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โอ้ยจานสวยงามนะครับ นี่นะครับ ตัวยันนะครับเห็นไหมครับคุ้นๆนะครับเหมือนยัน โสรสเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะ ถ้าเป็นยันโสรสนะฮะ ถ้าเป็นยันโสรสมงคลนะครับผมก็ น่าจะเป็นโซนทางนนทบุรีหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นโซนนั้นนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ถ้าใครรู้นะหรือว่าใครดูอยู่นะครับรู้นะครับว่า ของวัดไหนสำนักไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ที่ผมซื้อมานะครับนี่นะฮะ เป็นของหลวงพ่อตัดนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่นะเจ้าของก็บอกเป็นของหลวงพ่อตัดนะครับ แต่หลวงพ่อตัดท่านจะจานใหญ่ๆนะที่ผม ศึกษามานะรอยจานท่านจะใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ตะกรุดของท่านนะฮะก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ แล้วก็จะตอกชื่อย่อของวัดนะครับ ส่วนใหญ่นะที่เจอนะ แล้วก็ ที่ไม่ตอกโค้ดนะครับ หรือไม่ตอกชื่อวัดเนี่ย น่าจะเป็นยุคต้นของหลวงพ่อตัดนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้จาน ละเอียดหรือว่าสวยงามขนาดนี้นะครับ รอยจานท่านจะใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเคครับเราลองมาลงกล้องดูนะครับ นี่นะครับลายรอยจานนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ รอยจานสวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับลายมือแบบนี้นะ ถ้าของใครก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าสำนักไหนนะครับถ้าใครรู้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ ยันโสรสมงคลก็ คล้ายๆแบบนี้นะครับ หรือว่านี่ก็อาจจะเป็นยันโสรสมงคลก็อาจจะเป็นได้นะครับผม ถ้า เป็นยันโสรสมงคลนะครับผม ต้นกำเนิดนะครับผมที่โด่งดังเลยนะครับก็มาจากวัดสะพานสูงนะครับ นนทบุรีนะครับ นี่นะครับ แต่นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม ถ้า มาจาก วิชาจากวัดสะพานสูงจริงๆก็น่าจะเป็น ทางนนทบุรีนะครับส่วนตัวผมคิดเป็นอย่างนั้นนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะ มาทางเพชรบุรีก็อาจจะมีการ เขียนยันแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ อาจจะมีทุกภาคนะครับของประเทศไทยนะครับผมว่ายันโสรสมงคลนะครับว่า ยันตัวนี้นะครับอาจจะเผยแพร่นะครับไปทั่วประเทศไทยก็อาจจะเป็นได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าวัดไหนครับก็สามารถที่จะเขียนก็ได้นะครับณปัจจุบันนี้นะ นี่นะครับแต่ดูจากเนื้อตะกั่วแล้วนะครับ เห็นไหมครับเก่ามากเลยนะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือ ตรงที่อยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเห็นไหมครับตะกั่วก็จะใหม่กว่านะครับ นี่ก็คือม้วนอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมฮะนี่จะโดนมือจับนะครับโดนอากาศโดนอะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับนี่จะอยู่ภายข้างนอกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมนะครับผมก็ จะมีการรีวิวพระเครื่องนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเก่าใหม่นะครับผมก็ถ้าได้มาก็จะเอามารีวิวให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ